นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิด เสริมพลังสตรีและเด็กหญิง สู่ความเสมอภาคร่วมตัดสินใจไร้ความรุนแรง พร้อมทั้งมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สตรี บุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่นจำนวน สี่สิบสอง รางวัล
อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดโอกาสให้สุภาพสตรีนะครับเข้ามามีบทบาทในทุกมิติของสังคมนะครับ ตั้งแต่ระดับฐานรากจนถึงระดับการเมืองในประเทศถึงระดับสูงสุด เพราะว่าเชื่อว่า สุภาพสตรีนั้นซึ่งมีโครงสร้างประชากรเกินครึ่ง จะสามารถช่วยให้เศรษฐกิจเดินหน้า ช่วยให้สังคมเข้มแข็งและให้ ครอบครัวมีความสุขได้ครับ
เพราะในวันนี้นะคะวันที่ แปด มีนาคมนะคะของทุกปีนะคะ องค์การสหประชาชาติก็ประกาศให้เป็นวันสตรีสากลนะคะ ซึ่งเราก็มีการจัดงานทุกปีนะคะสำหรับปีนี้นะคะ การจัดงานวันสตรีสากลประจำปีพศสองห้าหกสี่นะคะ ภายใต้ธีมเสริมพลังสตรี เด็กหญิง สู่ความเสมอภาค ร่วมตัดสินใจไร้ความรุนแรงนะคะ อันนี้เพราะนั้นในการจัดงานในวันนี้ก็จะเป็นมอบรางวัลนะคะ ให้สตรีองค์กรหน่วยงานนะคะ ที่มีผลงานด้านสตรีดีเด่นนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบสอง รางวัลนะคะ สี่สิบห้า สาขา พวกเราทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมนะในการที่จะส่งเสริมสิทธิสตรีนะคะ ส่งเสริมความเสมอภาคและเท่าเทียมระหว่างเพศ รวมทั้ง ยุติเรื่องของความรุนแรงต่อสตรีและเด็กหญิงทุกรูปแบบค่ะ
นอกจากนี้ตลอดเดือนมีนาคม กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อผลักดันการจัดทำงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศสภาวะ ทั้งในภาครัฐและเอกชน รวมทั้งลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ กสทช ในการนำเสนอรายการโทรทัศน์บนหลักสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กเยาวชนสตรี ผู้มีความหลากหลายทางเพศและครอบครัวอีกด้วย